เร็ว
นี่มันมีมาจ้าแป๊บเดียวกู
ดีใจจะได้กินนม
มันมีเยอะมันมีเยอะออกมาเลยเออ
เป็นไง ไหนหิวนมเหรอ เขาว่าต้นน้ำหิวนมนี่ ใช่ไหมนะ หืมไหนโชว์ฟันก่อนเร็ว
ทำดู ทำดูทำนายุงดู ทำนายุง ทำนาละลื่นได้ดีเลย ทำนายุงด้วย
หืม
ทำนาเนี่ย เมื่อกี้ทำไมยังยุงได้ล่ะ หิวนมแน่ ฮะตอนหิวนมแน่ ฮะ
เป็นไง หืม ไหนทำไมทำเมื่อกี้เร็วถ่ายไว้ ตอนโตจะได้ดู
นายุงเนี่ยค่ะ
ไหนทำไหนสิ เร็วกินไหมนมน่ะ
โอ้ยไปแบบทำไมล่ะ
เดี๋ยวคนหิวนม
ทำไมเรา
เดี๋ยวจะถ่ายตอนมันร้องนี่น่ะ
เห็นเห็นชัดล่ะ
ถ่ายคลิปเหรอ
เออ
คือนายหิวนมใช่ไหม ฮัลโหล เป็นไงลูกนายเจนมันไปไหน อยู่ไหม บอกมันมาตัดผมไม่เห็นมา ไปโรงเรียนพรุ่งนี้ได้ลูกบอกมันมาแต่เช้าเด้อ มาอยู่บ้านไหมแล้วน่ะ
เสียงกัดฟันดู
มันไม่อยู่กับลูกชายแล้วพี่นั่นไปไหนไม่รู้เล่นเกมนี่ มันไม่ไหน เออ บอกลูกว่าจะเช้าเลยลูกเด้อมันจะไปโรงเรียน หนังสือหนังหายก็ไม่เห็นมาหานายละ เออนั่นแหละ
ข้ามมาได้แล้ว
โอ้ยให้มันกินไม่เออหิวนม ทรมานนะ
เกมจะเล่นเกมเลย
เออไม่เหลือกันแล้ว
เดี๋ยวมีคนบอกไปด่านเกมเนี่ย
ทรมานลูกไป
พอแล้วพอแล้วไอ้